ไม้ เหล็ก ยืนหนึ่งในเรื่องก่อสร้าง หัวใจหลักของการก่อสร้างต้องเลือกวัสดุที่มีคุณภาพ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานและประหยัดวันเวลายิ่งขึ้น ไม้และเหล็กถือว่าเป็นวัสดุหลักที่สำคัญที่จะช่วยให้รากฐานของงานก่อสร้าง มั่นคงและแข็งแรง วุฒิชัยสตีลส์ดำเนินกิจการมากว่า สี่สิบ ปี เราเป็นหนึ่งเรื่องการจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์เหล็ก ไม้ วัสดุ Protections ครบวงจร โดยมีการนำเข้าผลิตภัณฑ์ทั้งจากต่างประเทศและภายในประเทศ อีกทั้งยังมีการบริหารระบบการจัดเก็บสินค้าที่ได้มาตรฐาน ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่งทับสองพันสิบห้า การดำเนินงานที่มีประสิทธิภาพตามที่ลูกค้าต้องการ โดยเน้นสินค้าที่มีคุณภาพ ราคาย่อมเยา และส่งสินค้าทันเวลา บริการประทับใจ ในการจัดส่งสินค้าไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์เหล็กทุกประเภท วัสดุก่อสร้างไม้อัดดำ ไม้อัด และวัสดุ Protections วุฒิชัยสตีลส์ยึดหลักความซื่อสัตย์มาโดยตลอด เพราะเรามีการตรวจสอบก่อนจัดส่งเสมอ ทั้งการตรวจเช็คคุณภาพสินค้า การเตรียมสินค้า การชั่งน้ำหนักสินค้า การคลุมสินค้า สามารถตรวจสอบการขนส่งได้ทุกขั้นตอน โดยลูกค้าสามารถเยี่ยมชมสินค้าด้วยตัวเอง และสามารถรับสินค้ากลับได้เลย มีพนักงานพร้อมให้คำปรึกษา เอาใจใส่ และดูแลลูกค้าตลอดเวลา วุฒิชัยสตีลส์มีสินค้าหลักดังนี้ สินค้าประเภทเหล็ก เหล็กตัวสี่ เหล็กฉาก เหล็กแป๊บแบน เหล็กแป๊บสี่เหลี่ยม เหล็กรางน้ำ เหล็กแบน เหล็กไวแฟรงค์ เหล็กเอชบีม เหล็กแผ่นดำ แผ่นลาย เหล็กเส้นกลม เหล็กข้ออ้อย เหล็กท่อดำกลม รวมไปถึงสินค้าประเภทไม้ ไม้อัดเคลือบฟิล์ม ไม้อัด ไม้แปรรูป ไม้เบญจพรรณ ไม้เต็ง ไม้กระบาก และยังมีอุปกรณ์อื่นๆ แมทชีท ผ้าใบสีฟ้า ตะข่ายนิรภัย พรมอัดเรียบ รั้วป้องกันภัย ตะปูม้วน ลวดผูกเหล็ก ตู้เช่าสำนักงาน วุฒิชัยสตีลส์มุ่งเน้นที่จะพัฒนาด้านคุณภาพสินค้าและการให้บริการอย่างต่อเนื่อง จึงทำให้ได้รับความไว้วางใจจากคู่ค้าธุรกิจมาตลอด สี่สิบ ปี เรายึดมั่นในหลักคุณธรรม จริยธรรม ซื่อสัตย์สุจริตในการดำเนินธุรกิจ ปัจจุบัน วุฒิชัยสตีลส์มีช่องทางบริการออนไลน์ สามารถสั่งซื้อสินค้าผ่านเว็บไซต์ วุฒิชัย .com หรือผ่านทาง Line Official at วุฒิชัย Steel และยังมีช่องทางให้ติดตามได้ทั้งทาง Facebook และ Instagram เรื่องวัสดุก่อสร้าง เหล็ก ไม้ วัสดุ Protections สะดวกครบจบที่เดียว ต้องวุฒิชัยสตีลส์ มุ่งมั่น ทุ่มเท ซื่อสัตย์ ใส่ใจ รวดเร็ว วุฒิชัยสตีลส์